สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ ในวันนี้เจนก็จะมาทำคลิป Unbox ไพ่ชุดนี้ค่ะ The Good Karma Tarot จริงๆอ่ะเจนได้ไพ่ชุดนี้เขามาสักพักแล้วนะคะ แต่เนื่องมาจากว่าช่วงเนี้ยเจน เอฟไพ่อย่างบ้าคลั่งมาก เจนก็เลยยังไม่ได้แกะเขาเลยนะ งั้นวันนี้เจนก็จะมาแกะเขาพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ไพ่ชุดนี้ค่ะเจนซื้อมาจากคิโนคุนิยะนะคะ ซื้อพร้อมกับมิสติก อะไรอะ ที่เป็นทาโร่อะค่ะ จำชื่อไม่ได้ แต่ชุดนั้นยังมาไม่ถึงนะ เจนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เจนสั่งไปแต่ว่ามันมาไม่พร้อมกัน เจนก็รอเขามาส่งอีกชุดหนึ่งอยู่ อันนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือกล่องใหญ่มาก จ้ะ อันนี้ก็คือชื่อ The Good Karma Tarot นะคะ ของคุณ Kelly Curry Ward นะคะ ไพ่ชุดนี้เจนดูในรีวิวมาเยอะแล้ว เขาบอกว่าเป็นไพ่ที่พลังงานบวก และอ่านง่ายมาก เป็นพลังงานของผู้หญิงค่ะ The Good Karma Tarot เขาก็จะมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ เป็นแมทค่ะ นี่ แล้วก็เป็นไพ่กล่อง กล่องเขาใหญ่ เพราะว่าเขาแบ่งไพ่ออกเป็น2กอง แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือเขาค่ะ คู่มือเขาก็ น่ารัก อุ๊ย เป็นสีด้วย ดูสี คู่มือเป็นสี คือเขาทำมาดี อันนี้คือเขาก็จะบอกเกี่ยวกับไพ่ บอกเกี่ยวกับ เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องราวของไพ่ แล้วก็อันเนี้ยเป็น Major Arcana เขาก็จะมีหน้าไพ่ต่างๆ เห็นไหมคะว่าแบบเป็นพลังงานผู้หญิง เป็นพลังงานผู้หญิง แล้วคือแบบภาพวาดของเขาอะจะเป็นภาพวาดของเขาเรียกว่าอะไร เป็นกาลสมัยใหม่ ไม่ได้เป็นวาดภาพในยุคโบราณ ก็คือผู้หญิงที่อยู่ในภาพเนี่ยก็จะดูแบบ แต่งตัวเหมือนยุคปัจจุบันนะคะ มีรอยทรงรอยสักด้วยน่ารัก ถ้าเจนคิดว่าชุดนี้เจนเอาไว้ดูให้ลูกดวงที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เป็นคนที่เป็นรุ่นเดียวกัน หรือว่าเป็นรุ่นเด็กกว่าน่าจะดีเนาะ แบบอายุแบบเลข2เลข3อะไรอย่างเงี้ย แบบวัยรุ่นคนทำงาน ผู้หญิงที่แบบยังไม่อยากแต่งงาน ยังไม่ได้แต่งงาน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยว อันนี้ก็จะเป็น major เป็น minor อันนี้ก็จะเล็กหน่อย แต่เขาก็จะมีเหมือนบอกสัญลักษณ์ บอกความหมายของไพ่อะไรอย่างเงี้ย บอกธีมของไพ่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บคู่มือไปก่อนนะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาหน้าไพ่นะ เดี๋ยวเจนจะแกะให้ดูทีละกองนะ เริ่มจากกองนี้ก่อน ค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกระดาษเขาก่อนนะ ข้างหลังเขาจะ เป็นเงา เป็นกระดาษเงา ข้างหลังเป็นรูปใบไม้ เป็นรูปใบไม้สีเหลืองสดใส แล้วก็ กระดาษ หนาค่ะ ไม่บาง กระดาษหนา แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ทีละใบนะคะ อันนี้ก็คือ The Fool ดูไพ่ก็รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่โลกสวยมาก แล้วก็แน่นอนยังมีน้องหมาอยู่ในกระเป๋า นะคะ <laughs> มีน้องหมาอยู่ในกระเป๋าค่ะ เดินไปยังทางข้างหน้าด้วยกัน คือแบบเป็นความรู้สึกถึงแบบ energy บวก อันนี้ Magician ก็เป็นผู้หญิงนะคะ กำพู่กันดินสอปากกา ทุกอย่างไว้ด้วยกัน นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีไปเช็คลูกมาค่ะ ลูก เรียกก็เลยไปดูลูกมาแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ก็คือเป็น Magician นะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือแบบเขามีความคิดสร้างสรรค์ คือเขามีไอเดียแล้วแบบเขาสามารถทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงได้ คืออาจจะแบบ เป็นในธีมของการเขาเรียกว่าอะไรทักษะ skill อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะเป็นความหมายคล้ายๆ น่าจะยังอิงความหมายของไพ่ ชุด Rider Waite อะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหมอดู High Priestess มีความลึกลับ มีเซนส์ มีญาณ อันนี้เขาก็จะมีเป็นรูปปู เป็นราศีนะคะ แล้วก็เป็นพระจันทร์ เป็นพระจันทร์ เพราะว่าสัญลักษณ์ของเขาคือดาวจันทร์เนอะ อันนี้ก็คือเป็น Empress ความเป็นแม่ เป็นผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ มีแสงแดด มีพระอาทิตย์ พืชผล ต้นไม้งอกงาม อันนี้คือ Emperor ค่ะ เป็นหัวหน้างาน เป็นบอส ว่าอารมณ์แบบผู้หญิงคนนี้เป็นบอสนะ อ่ะ เราไปกันอย่าง ค่อยๆไป อันนี้ Lover โอ้ย Chariot เฟี้ยวมาก Justice เอ๊ะ เดี๋ยว Chariot Justice มันต้อง Strength มาก่อนไหม แล้วก็ Hermit นะคะ The Wheel of Fortune or Strength ตอนนี้เริ่มงงเรื่องลำดับไพ่แล้ว หรือว่าเราพลาดเอง อันนี้ Hangman อันนี้ Death นะคะ Temperance The Devil The Tower คือแบบมันเป็น Tower ที่ไม่ได้ดูน่ากลัว The Sun The Moon คือไพ่ไม่ได้ดูอารมณ์แบบ dark เท่าไหร่อ่ะ คือยังเป็นอารมณ์ที่สดใส อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Minor Arcana นะคะ ก็คือเป็น1ไม้เท้า อันนี้2ไม้เท้านะคะ กำโลก โลกอยู่ในกำมือของเรา 3ไม้เท้า คือฉันวางแผนและฉันกำลังจะดำเนินตามแผน 4ก็คือฉันมีความสุขอยู่ในสิ่งที่ฉันเป็น อันนี้5และงอนและถอยหลัง หันหลังให้กัน Six of Wands ค่ะ ได้รับรางวัล ได้รับชัยชนะ Seven of Wands ต้องลงมือทำใช่ป่ะ Eight of Wands ก็คือเป้าหมาย หรือว่าแบบเป็นสิ่งที่เข้ามาหาเราแบบพุ่งมาอย่างรวดเร็ว อันนี้ Nine of Wands นะคะ เริ่มปวดหัวแล้ว อันนี้ Ten of Wands แบบเริ่มแบบภาระเยอะ <laughs> Page of Wands อู้ทำกับข้าว อันนี้ Knight of Wands นะคะ ออกเดินทาง ออกไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ Queen of Wands เหมือนกำลังรออะไรสักอย่าง อันนี้ King of Wands นะคะ เหมือนเขาแบบยกมือ เหมือนเขาบอกกล่าวอะไรปะเหมือนเขาจะบอกกล่าว จะถ่ายทอดไอเดีย หรือแบบ เหมือนเขาคล้ายๆ เหมือนแบบอินฟลูเอนเซอร์ว่าแบบจะแนะนำอะไรเราสักอย่างอะไร อันนี้คือคิดเองนะ อันนี้ก็คือ Ace of Cups นะคะ1ถ้วย อุ้ย2ถ้วยสวย3ถ้วย อ่ะ แล้วก็อันนี้มานะคะ4ถ้วย อันนี้5ถ้วย เริ่มเครียดแล้ว6ถ้วย นึกถึงช่วงเวลาเก่าๆ ช่วงเวลาดีๆ7ถ้วย เลือกไม่ถูกเลย อันนี้8ถ้วย9ถ้วย10ถ้วยนะคะ รู้สึกถึงความสมบูรณ์ อันนี้ Page of Cups นะคะกำลังมีคล้ายๆ เหมือนมีอะไรใหม่ๆ เขามีไอเดียใหม่ๆ บ้างมีแรงบันดาลใจแบบอยากจะขับเคลื่อนอะไรสักอย่าง อันนี้ Knight of Cups นะคะ สามีนี่แอบเปิดอะไรอีกเนี่ย <laughs> เสียงดังจังเลย Queen of Cups ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น Queen ถือถ้วยนะ เป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้าง รู้สึกว่าแบบค่อนข้างมีเสน่ห์แบบเนื้อหอม King of Cups นะคะ ดูแบบเพย์บอยเจ้าชู้นิดๆไหม อ่ะ อันนี้ Ace of Swords นะคะ1ดาบ2ดาบจ้า ปิดหูปิดตาไม่รู้จะเลือกอะไรดี พูดก็ไม่ได้ มองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้3ดาบ แบบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูเศร้านะ เหมือนเขากำลังปลงกับอะไรสักอย่างไหม มันพัก4ดาบ5ดาบนะคะ6ดาบค่ะกำลังเดินทาง เหมือนปล่อยให้มันเป็นไปแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามแบบชีวิตมันต้อง move on ไปข้างหน้า อันนี้ดูออกเลยแอบซ่อนอะไรไว้สักอย่าง8ดาบค่ะ เห็นไหม8ดาบของเขามันมีอะไรลุมล้อมก็จริงนะ แต่เห็นไหมเขามีอีก1ดาบ คือเขาพร้อมที่จะปลดปล่อยปลดเปลื้องตัวเองออกไป อันนี้9ดาบ โอ้ยคิดไม่ออก คิดอะไรไม่ถูกเลย อันนี้10ดาบ เป็นดาบที่แทงหลังก็จริงนะ แต่รู้สึกว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรกับมันเลย เหมือนเขาจะเข้าใจกับมันด้วยซ้ำ กับปัญหา อันนี้ Page of Swords นะคะ ต้องตัดสินใจแหละ ดูเหมือนเขากำลังตัดสินใจแบบ จะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่าง อันนี้ King of Swords นะคะ เหมือนดับเครื่องชนมา เจ๊คนนี้ดุจริงๆ ดูดุ King of Swords นี่ค่ะ หน้าเขาดุ คือมันดูเป็นพลังบวกก็จริงนะ แต่แบบมันดุอะ Ace of Coin เห็นไหม1เหรียญ มีเงิน อันนี้2เหรียญนะ กำลัง balance เงินอยู่3เหรียญนะ กำลังร่วมกันทำ4เหรียญ ฉันงก ฉันไม่ให้เธอ ฉันจะเก็บไว้คนเดียว 5เหรียญนะเริ่มเศร้าแล้ว อันนี้6เหรียญนะคะ ได้อะไรดีๆ หรือว่าเป็นการแบ่งปันให้คนอื่น 7เหรียญนะคะ เริ่มงอกเงยและสิ่งที่เราทำ8เหรียญนะคะ ลงมี skill ทำเลย อารมณ์แบบเธอทำเลยสิ่งที่เธอทำเหมือนแบบอารมณ์เหมือนจับเงินป่ะ เหมือนไพ่ใบนี้ทำอะไรก็แบบจับเงินจับทอง Nine of Coins โหเบ่งบาน Ten of Coins นี่โอ้ไพ่ใบนี้นี่คิดว่าไพ่เหรียญของชุดเนี้ย ทำออกมาดีมากเลยนะ คือทำออกมาแบบได้ความรู้สึกเลยว่าแบบ เหมือนแบบมีเงินแล้วมีความสุขอะแบบเงินมาปังๆอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วว่าหน้าไพ่เขาอ่านง่ายนะ แล้วก็ Queen of Coin ดูแบบรอเก็บเงินอย่างเดียวอุ้ย ทำไมเขาจับท้องด้วย เขาแบบเหมือนความรู้สึกเหมือน Empress ป่ะ แบบความเป็นแม่ เป็นผู้หญิงที่แบบค่อนข้างมีอายุ หรือว่าแบบเป็นผู้หญิงที่ น่าจะเลยวัยกลางคนขึ้นไปอ่ะ โหอันนี้สายเปย์แน่นอน มีทั้งทอง มีทั้งเงิน มีต่างหูยังเป็นสีทอง แล้วไหนจะมีมงกุฎอีกข้างหลัง โอ้โห มีไร่องุ่น คือแบบอยู่อาณาจักรคนรวยเลยนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวไพ่นะ เดี๋ยวเจนก็จะกลับไปเก็บเขาในกล่องเหมือนเดิม เราหาเวลาใช้เขา พอดีช่วงเนี้ยเจนอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ไพ่ทาโร่เลย เอาตรงๆ เจนใช้แต่ไพ่ Oracle เดี๋ยวเจนอ่ะจะหา เจนจะลองใช้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยว ใช้ดีไม่ดียังไงแบบ เจนกะว่าแบบปลายเดือนหรือว่าปลายปีอย่างเงี้ย เจนจะทำคลิปรีวิวไพ่นะ ว่าแบบไพ่ไว้ไหนใช้แล้วแบบมันเจ๋งอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็เพื่อนๆก็ติดตามแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่อยากดูรีวิวไพ่ อยากดูเกี่ยวกับไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle ค่ะ อยากดูแบบอยากดูหน้าไพ่ อยากดูรีวิวไพ่ อยากดูเนื้อหา หรือว่าอยากรู้แบบความหมายของไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถติดตามกด subscribe เจนได้เลยนะคะ เจนก็จะมาอัพคลิปเรื่อยๆอะค่ะ งั้นวันนี้เจนก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจนจะมารีวิวไพ่ หลายๆชุดเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ